ทริปนี้แอนจะมาแชร์ประสบการณ์ตกเครื่องบินครั้งแรกในชีวิต ทริปนี้นะคะเราเดินทางจากประเทศโปรตุเกสมุ่งหน้ากลับไทย เริ่มต้นการเดินทางทริปนี้นะคะแอนบินจากเมืองลาโกสนะคะไปที่เมืองลิสบอนประเทศโปรตุเกสแล้วจากลิสบอนนะคะตามแผนก็คือเราต้องบินไปลงที่ดูไบแล้วก็กลับไทยเนาะแต่ว่าเครื่องที่ลิสบอนนะคะเกิดการ delay ไป 2 ชั่วโมงด้วยการจัดการระบบสายการบินของเขานะคะไม่เกี่ยวกับสภาพอากาศนะแล้วทำให้เรานะคะไม่สามารถขึ้นเครื่องได้ทันแล้วเขาก็ไม่สามารถหาเครื่องบินลำถัดไปนะคะให้เราบินได้ภายในวันนั้น ดังนั้นนะคะสิ่งที่เขาทำก็คือการหาโรงแรมให้เรานะคะไปพักแล้วก็ให้เราบินในวันรุ่งขึ้นค่ะ ซึ่งสิ่งที่แอนไม่ happy เลยนะคะก็คือระบบการจัดการเขาค่ะหลังจากที่เราตกเครื่องแล้วนะคะเราจะต้องไปติดต่อเองทุกอย่างนะไม่ว่าจะต้องไปหา gate service นะคะเพื่อจะหารถบัสนะคะแล้วก็การนั่งรอรถบัสนะคะทุกคนคือรอเนี่ยกว่าจะได้ขึ้นรถบัสก็อีกประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะคะแล้วก็พอขึ้นรถบัสไปแล้วนะคะเข้าใจว่าโรงแรมก็คงจะไม่ไกลจากสนามบินแต่ไม่ใช่ค่ะไกลมากประมาณ 45 นาทีถึงประมาณชั่วโมงหนึ่งถ้าจำไม่ผิดนะคะคือไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงหาโรงแรมที่ไกลจากสนามบินขนาดนี้แล้วเราเนี่ยก็เดินทางมาไกลมากรอรถบัสนะคะต้องมานั่งรอเช็คอินที่โรงแรมอีกนะแล้ววันรุ่งขึ้นนะคะ flight ที่เขาจัดให้เราก็คือเช้ามากเลยนะก็คือประมาณแบบต้องลงมาที่ล็อบบี้นะคะประมาณ6โมงเช้านะคือแทบจะไม่ได้นอนเลยนะคะทุกคนคือแอนบินลงมาถึงที่ดูไบเนี่ยประมาณ2ทุ่มกว่านะคะตอนนี้ประมาณ5ทุ่มกว่าเพิ่งจะเช็คอินเข้าโรงแรมแล้วตอนแรกเขาบอกว่าเขามีอาหารให้มีบุฟเฟ่ไม่ต้องกังวลนะคะแต่พอมาถึง5ทุ่มร้านอาหารปิดแล้วค่ะแล้วร้านอาหารรอบๆก็ปิด5ทุ่มเหมือนกันนะคะทุกคนสรุปก็คือเขาสั่งแซนด์วิชมาให้ค่ะเป็นแซนด์วิชไก่นะคะทุกคนสภาพแบบนี้คือเอาจริงนะคะหิวแค่ไหนก็คือกินไม่ลงแล้วค่ะ
และนี่คือสภาพนะคะ ออกจากบ้านตั้งแต่ตี 2ของเมื่อวานนี้นะคะ ตอนนี้5 ทุ่ม 5 ทุ่มแล้วนะคะทุกคน ยังไม่ถึงเลยนะคะ <laughs> เมืองไทยรอบนี้คือเดินทางยาวนานมาก ไม่อยากคิดว่ามันกี่ชั่วโมงแล้ว แต่ว่าตอนนี้เราก็สรุปสุดท้ายก็มาติดอยู่ที่ดูไบนะคะ ต้องนอนที่นี่1คืน ตอนนี้เป็นเวลาที่บอกก็ประมาณ5 ทุ่มกว่าๆแล้วนะคะ แล้วก็พรุ่งนี้ flight เรา9 โมงเช้า เราจะต้องลงไปรอที่ล็อบบี้ตอน6 โมง หรือว่าประมาณ6 โมงครึ่งนะคะ รถก็จะมารับเราแล้วก็ไปส่งที่สนามบินนะคะ ไม่ไหวแล้วนะคะทุกคน ไทยรอบนี้นี่คือเข็ดเลยนะคะ จากโปรตุเกส ไม่รู้ว่าดวงมันจะซวยอะไรขนาดนี้นะคะ นั่นแหละ แต่ก็ตามนั้นนะคะ เดี๋ยวขอตัวผ่อนอาบน้ำนอน แล้วเดี๋ยวว่ากันใหม่พรุ่งนี้นะ
ตอนเช้า 6 โมงครึ่งนะคะ ก็มีรถตู้มารับที่โรงแรมนะคะ เพื่อที่จะไปส่งเราที่สนามบิน flight นี้นะคะ เราก็จะบินจากสนามบินที่ดูไบนะคะ ตอน 9 โมงเช้า แล้วก็จะไปถึงที่เมืองไทยประมาณ 6 โมงกว่านะคะ ก็น่าจะบินประมาณ 6-7 ชั่วโมงนะคะทุกคน อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะคะ เมืองดูไบนะคะ ก็ถ่ายมาได้นิดนึงนะคะ เพราะว่าแสงมันก็ยังไม่ค่อยแบบสว่างมากเนาะ ก็ได้เห็นเมืองเล็กๆน้อยๆนะคะ เมื่อคืนมาก็คือมันมืดหมดเลยนะคะ มองไม่เห็นอะไรเลย นี่ก็เป็นบรรยากาศระหว่างการเดินทางไปสนามบินนะคะ ก็จะมีตึกนะคะ มีบ้านเราได้เห็นบ้าง แล้วก็มีอีเกียด้วยนะคะทุกคน แล้วพระอาทิตย์ขึ้นนะคะ ตอนนี้เลยนะ สวยมากๆเลยนะคะ พระอาทิตย์ที่นี่คือแบบแดงลูกกลมโตมากเลยนะคะ แล้วเราก็นั่งรถมาถึงสนามบินแล้วค่ะ ลืมบอกไปอย่างนะคะว่าทริปนี้นะคะที่เราตกเครื่องเนี่ยเราได้เพื่อนใหม่ด้วยนะ ก็คือเป็นคู่คุณลุงคุณป้านะคะ แล้วก็จะมีผู้หญิงอีกคนหนึ่งนะคะ รุ่นราวใกล้ๆแอนนี่แหละ เขาก็ตกเครื่องพร้อมกันนะคะ จากที่ลิสบอนนะคะ มาลงที่ดูไบนะคะ แล้วก็น่ารักมากเลยนะคะ ก็ผจญนะคะชะตากรรมมาด้วยกันนะคะ ทั้งคืนนอนพักโรงแรมเดียวกัน ตื่นเช้ามาขึ้นรถตู้ด้วยกันนะคะ แล้วเราก็รู้สึกแบบว่าเหมือนเราแบบผูกพันกันมากนะคะ เพราะว่าคุยบ่นด่าด้วยกันนะคะ ทั้งทริปเลยนะเมื่อคืนจนถึงตอนเช้านะคะ แล้วทุกคนที่เห็นนี้นะคะ เขาก็จะขึ้นเครื่องเดียวกับเรานะคะ เพื่อที่จะไปที่ประเทศไทยด้วยค่ะ และก่อนจบวิดีโอนะคะ มีข้อมูลที่สำคัญจะมาบอกค่ะ ใครนะคะที่บินออกจากทวีปยุโรปนะคะ ไม่ว่าจะสายการบินไหนนะ ถ้าเครื่องเกิดมีการ delay มากกว่า 3 ชั่วโมงนะคะ หรือมีการ cancel กระทันหัน หรือเราตกเครื่องจากการที่เราซื้อตั๋วใบเดียวกันนะคะ เราต่อเครื่องขึ้นไปไม่ทันนะคะ ด้วยความผิดของสายการบินนะคะ เขาจะต้องรับผิดชอบนะคะ จ่ายเงินค่าชดเชยให้เราตั้งแต่ 250 ยูโรจนถึง 600 ยูโรนะคะ อยู่ที่กับระยะทางนะ แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องของสภาพอากาศผิดปกตินะคะ หรือว่าเหตุการณ์อะไรที่แบบไม่คาดคิดนะคะ เราก็อาจจะไม่ได้เงินคืน แต่โดยเหตุการณ์นี้นะคะของแอนเชื่อว่าอาจจะต้องได้เงินคืนค่ะ ก็ต้องอีเมลนะคะ ไป complain นะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้เงินคืนไหมและได้คืนเท่าไหร่ค่ะ